แล้วมาถ่าย ฟันก่อน
เนาะ
ฟันล้อแต่ว่าเขามันบุ๊ก ที่เขาทหารหมดอ่ะ
เออ
เขาจะลูกเขาก็ได้หมดเล็กนี่นะ
เออ
เขาฟันดูก็ได้อย่างเนาะ อันนี้มาเจ้า พ่อมันเขาไม่หมดอ่ะต้องไปหนา
หนาเนาะ
อืม
แก่แก่
มันขับมันเอาเล่มนี่เนาะ
พูดแล้วอะเดี๋ยวไทย แต่เงี้ย เห็นได้ใส่ด้ามเนี่ย
เมื่อแล้วบุ้มอันนี้มันก้มลงได้ได้ได้พอ มันก้มลงอ่ะได้ดิบดิบดิบเนี่ยดิบเนี่ย
ได้ยังไงให้มันงงนะ
เออมันก้มลงอ่ะ
แปลงมีดที่นะ
เออเป็นเกียบต้องเกียบอะมีงามงาม
จะมีทรงอย่างเนาะ
แปลงด้ามนะ
เออได้มัน
นะ
อันนี้อย่าง
แต่ว่าน้อยยืดมันเปิดจะมีเวลา
อ๋อตลับ
ครับ
อันนี้เล็กแนบขายนี่
นี่
อะไร
ครับ นี่มาเอาหั่นออกให้นะหน่อยมีดขนาดเดดฟันโดนหั่น อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย อ๋อ
อันนี้เล่มกี่บาทนี่
อย่างนี้นี่เล่มมาห้าร้อย
ห้าร้อย
รับประกันคุณภาพ
มีดใหญ่เนาะ ห่อมีดอย่างนี้
โต
มีโต้เนาะได้ฟันไหมฟันกระดูกก็ได้เนาะดูกหมูดูกอย่างนั้น
เอาแล้ว
รับประคม นี่ รับประกันคุณภาพ
หนาเนาะ กี่มิลฮะนี่ฮะ
จากซีดีดู
ต้นโฆษณาให้เขาอ่ะ
มา
มาเดิน
มีดใหญ่มันก็ตามนั่นนะเนาะมันสู้มีดน้อยมันได้แล้วเรื่องความคม
คมคมมัน คมคม เล็กแนบ ผมนี่ รับประกันคุณภาพ
เล่มห้าร้อย
ห้าร้อย สั่งมาว่าโทรด้วยหนูใจทำไมเนี่ย
ถ้ายืด ถ้ายืดแบบอี้แล้วหน่อยกี่บาทนี่
นี่ห้าร้อยประกาศเล็กนี่แป้งเล็กนี่มันแข็ง
ถ้าเขาจ้าง มันแข็งเนาะ
โอ้
จะถ้ายืดยืดก็ต้องไปตี ถ้าจ้างตีก็ประมาณห้าร้อยป่ะเนาะ
ห้าร้อยตำไม่ใช่รถไล่นะ
ครับ
ในคลิปก็ห้าร้อยอ่ะเนี่ย
อันนี้อันนี้คือมันดับแล้วนี่
นี่ครับ
เอาหน่อยลูกหน่อย
ฮะ
เออเออเอาเอาเอา
เอาแปะงอยยังได้นี่นี่มีดนี่
มีทรงว่ะ
อันนี้อันนี้เป็นจะมีมีซุย
ฮะ อ๋อ
งามงามพุ่งนี่แหละ
มีซุยหมดอย่างอะถ้าตัวเขาได้ก็ไปซื้อมีการมาแต่งเอากะถ้ามีควักแล้ว เดี๋ยวเป็นก้งนี่กะ
เอออะไร
นี่หม้อเลยแต่งนะพ่อ จากแต่งงามเห็นได้งามเลยนะ นี่เราลงคลิปแล้ว คลิปตีท้ายแล้วอ่ะ ถ่ายถ่ายทางไปแล้ว มีโบราณอ่ะ เรียกว่าสั่งซ้อยนะคลิป
ครับ
สั่งซ้อบ้านมีทีเขาจะได้โฆษณาเลย
เออเด็กอ่ะ
บางคนถาม
ตีตีมืออีสมัครเขาเจ้าเครื่องเนาะเครื่องเป็นเป็นเล็กปั๊มเนี่ยแบบปั๊มปั๊มเครื่องลงลูกลง
บอกว่า
น้อยน่าจะเอาเลย
บอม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 
ต้องออกเพลงอ่ะ
โอ้
กีบแดงเขาสู้เลยมันนึกต๊บต๊บอ่ะ
แม่น อันนี้ตีทรงหยังก็ได้เนาะ
เออได้หมดอ่ะ
วันวันหลายเทียนนะเนาะวันในหลายเล่มมา
วันค่ำก็ได้อ่ะ
เออได้อยู่ตังหมดถึง
มีดนี่
ฮะ
ก็ตังนั่นกะ
มัน
อันเนาะอันเนาะ
หัวให้หลายหมื่นอยู่เนาะ
โอ้ ต้องเข้าว่าหลายหมื่นอยู่อ่ะ
เล็กใหญ่
ยังต่ำสุดก็หกหมื่นหมดอ่ะเนาะ
เล็กมันใหญ่อ่ะมันปั๊มลงบ่มบ่มบ่ม
อะไรเล็กแน่มันเผาแดงๆมาสู้กันนะตบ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 ตัวตบอ่ะ
ตามตกประมาณหมื่นหมื่นปลาย
ฮะ
หมื่นปลายสองหมื่นเนี่ย
โอ้หึงอ่ะห้าหมื่นหึงอีก
ฮะ
จีอี้แล้วน้อยถ้าเป็นจีอี้แล้วนี่
อันเนี้ย
ครับ
อันนี้ ล้อจุกอ่ะอันนี้เคนตีเรียบร้อยหมดแล้ว ล้อจุก
ถ้าจูบก็ใจงานได้เนาะ
จุกได้งานได้อ่ะ
อันนี้เล่มกี่บาทถ้าใส่ดาม
นี่อันนี้ สี่สี่ร้อยอ่ะ
สี่ร้อย
อืม
ถ้าอีโต้นี่ห้าร้อยเนาะ
โตห้าร้อย
นั่นเป็นมีดอย่างลาบจีนเลย
นี่นี่เดียวนะ
อย่างเดียวกันนะ
คนฟังคนฟังทุกเพียน
เอ๊ะ
อืม
ถ้าเล่มนี่สะใจกี่วันนี่ กี่วันนี่ตีนี่วันเดียวได้เอเล่มนี่
ถ้าเล่มเดียวได้อยู่ถ้าหลายเล่มก็พ่อกับสองวันกับเดือนเข้ามาสองวันแล้วเนี่ย
กะ
ก็สามวันว่ะ
ทรงเดียวกันหมดเนาะ
อืม
อย่าเอาเอา
ทรงอี ตีง่ายอยู่นะมาเนาะได้อยู่ก็ง่ายอยู่ง่ายแล้วก็ทรงอ่ะ มันก็กลมง่ายเนาะ
มันคนจ้างก็ง่ายคนจ้างเลยก็ จ้างเอาลูกแพ้นี่
มันง่ายมันหมีพอรออันมันก็
แม่นอยู่
แข็งอย่าแข็งอย่าเล็กแน่ว่ะ
มันก็อยู่อย่างนี้นะเดียว
ฮะ
แห้งก็จะมีใส่
โอ้ ขนาดแม่เจ้ายังมีแห้งล่ะ
เออแห้งก็ละ
เห็นหมดวะ
นี่อากาศเนี่ยเนี่ยปังตอ
อืม
ปังตอยเอาเล่นกี่บาท
ปังตอนี่เอาเป็น กิโลเป็นนิ้วว่ะ
เอ๊
อืมปังตอนิ้วละร้อย
ปังตอนิ้วละร้อยถ้ามีดเป็นทรงงามๆก็แล้วแต่ทรงกับนิ้วละร้อยเหมือนกัน
เป็นทองเป็นนิ้วมันนิ้วละ อันนี้เจ้าไม่กรองวันนี้
คนเอาไปฟันอย่างฮะ
มันไม่นะ
เอ๊
เนี่ยเล็กแนวเนาะพอเนาะ เหมาะ
การเล่มนี่ใช้เวลากี่วันฮะลงหน่อย
นั่นนั่นมันไปตัดไหนอ่ะ
กูเลยเว้ยอ่ะตัด
ใช้เครื่องอ่ะใช้เบอร์ตัดเอาอ่ะ
อ๋อ
อันแนบใหญ่ได้อันแนบน้อยบาง
เออ แบบนี้อะไรเกี่ยวงงอ่ะ
ใหญ่ละ
เนี่ยจากนิ้วเลยดิงงงหมดบางน้อย
บางตัดลงอ่ะ
เราไปเอาอย่างมาตัดมันอ่ะ
หมูนะกะ
โอ้ดินดีมันแตกชนะเราอ่ะ
มันอยู่มันสะบัดนะหลอบมันหลอบมันจัดนะหัวหมู
เราทำแกง
เรามันจัด
นะ
แกงตรงนี้ถ้าเพิ่มแกงตรงนี้ยัง
ไปแข็งแข็งขึ้น ดก หมกเข่งนี่แกงกันนี่แกงมีดไม่เนี่ยมันเราเราอีไปได้
แล้วอีเฮาเขาไปตียังได้แหมอนี่น้อยถ้าเข้าถ้าเข้าจะให้มันคมนี่
ตัดอะ
ปัดปัดแล้วก็
ตัดแตงนะกะ
ปัดแตงจุบเนาะ
เออ นี่ได้หั่นกระจุกไงเนี่ย
แม่น ปัดแต่งเนี่ยเขา
จุกนี่มัน ค่อยๆมาพอเนาะ จุกจุกคำเดียวอ่ะ
แม่น
ตัด
อันนี้ตีตีตีทรงมันกันเนาะ
อืมเข้าตรง
แล้วไอ้มูตีแต่งแล้วเหรอ ตรงไหน
เร็วกะ
อยู่พูดนะ
เออ ใช่เกี่ยวกับ ใช่แล้วเหรอ
ลองลองมาพอสักเทียนมาแล้วไอ้มูตีแต่งแล้วนะทรงเดียวกันนะนะเนาะเป็นมีดมีดลาบกี้มีดครัวเนาะทำครัว สักเทียนสองเทียนก็ได้
ลงได้กะ
อ๋อตีแล้วจะเป็นทรงเนี่ยเนาะ อันนี้กำลังเข้าทรงมันอยู่ อันนี้เล่มกี่บาทเหรอตรงไหน
เล่มสี่ร้อยนี่อ่ะ
สี่ร้อยเนาะก็เป้งแล้วเนาะตียากนะ
โอ้
อันนี้รอ รอจุบเนาะแต่งละ
อืมร้อยคู่
ตกแต่งละ หนาประมาณกี่มิลฮะรู้ไหมสอง
อืม
เนาะ
ลูกไฟดำ
เดี๋ยวจุบใส่ด้าม เล่มสี่ร้อย
เล็กแนบ
มีเล็กแนบ นี่รอจุบอย่างเดียว อาหารก็ตี ตีเข้าทรง
เนาะ
ครับนี่เป็นขั้นตอน
รับสมองเนาะ
การแต่งเนาะการแต่งการปัดมันเนาะ
อืม อันนี้การการการแต่ง
การแต่งเดี๋ยวรอขั้นตอนสุดท้ายคือการจุบเนาะ การจุบ มันคมมันใจการได้ อันนี้ยัง
ห่อนะ
ห่อนเนาะ
นี่มันแล้วเด้อ นี่กำลังแต่ง
อันนี้ห่อนก่อนนี่ โอ้ใช่ป่ะจ้ะ ปังตอไอ้
นี่ฮอด นะ
ปังตอไอ้นี่
นี่ปังโตปังโตน้อย
เขาไป
กกลูกหมูกกลูกหมู
ฟันเนี่ยกระดูกเนาะ อันนี้เล่มกี่บาทนะครับนี่
นี่ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยอะ
อืมอันน้อยนะอันใหญ่นี่ประมาณแปดถึงพันว่าห้านั่งนั่งมันใหญ่นะ
พร้อมพร้อม พร้อมด้ามเนาะ ใหญ่กว่านักกับมึงอีจับเนาะกระดูกหมูก็ได้อยู่ไหนเนี่ย
เออ อืมอืม
พร้อมด้ามเนาะ
ห้องด้ามหมดอันนี้อีสองร้อยเล็กแนบนะ นี่มีดนี่ทำกับข้าว
อันนี้เป็นด้ามด้ามซุปวัวเอ้ยแต่งมาได้เนาะมันจะด้ามเต้มันเนาะ
อืม นี่มันแล้วเนี่ยอันนี้ก็ตอนนี้กำลังจะปัดปัดมันคมมันบางปัดหลายขั้นตอนอยู่ เย็น
ขั้นตอนสุดท้ายคือจุบเนาะ
อืม
จุบก็ไปดูขั้นตอนสุดท้ายเหมือนกัน
ทุบแต่ด้าม
จุบแล้วก็ใส่ด้าม
อืม
ไปเลยผมหน่อย
เห็นด้วยอ่ะ
ปัดเลย
อืม
ขั้นตอนการแต่ง แต่งทรงมัน ครับนี่ถึงขั้นตอนการจะจุบมีดแล้วนะครับขั้นตอนสุดท้าย มันเป็นน้ำยาครับหน่อยก็ว่าเป็นหยัง จุบหน้ามันกะก็ว่าจะได้
น้ำ น่ะน้ำธรรมชาติแต่แต่ต้องมีแหล่มีหลายอย่างอยู่
อ๋อเขาแจในน้ำนี่กะ
อืม
อ๋อ
มีธรรมชาตินะ
จุบมันคมมันใจการได้เนาะนี่เนาะ
มันกล้า
มันเล็กมันกล้าเนาะ
แข็งแข็ง
มันแข็งนี่เนาะ
อืม
หลังจากตกแต่งสวดทรงมันแล้ว เป็นเทคนิคเนาะ นี่ครับต้องยากกี่รอบนิดหน่อย
รอบเดียวล่ะ
อ๋อรอบเดียวคือจบใจการได้เนาะ ฝนเนาะเหลือนี่เอาฝนให้มันคมเนาะครับเนาะ หลังจากตกแต่งแล้วก็เอามาจุบ
รูปแบบเก่าแล้วบอกว่าน่ะ
อันนี้เป็นแบบโบราณเลยเนาะ
โบราณเก่า
ตีก็ตีแบบมือ โบราณของแต่นะครับนี่
สั่งก็
สั่งซ้อแม่จันครับเชียงรายจังหวัดเชียงราย
บ้านเมื่อกี้
อยู่บ้านแม่ชีหลวงนะครับ
นี่ อันนี้กลางคืนเนอะกลางคืนด้วยนะ
อันนี้เป็นจะได้ก็หน่อย
กลางคืนมันมัน
คืนมาดิ
อืม
เรียบร้อย อันนี้ ฝนก็ใส่ด้ามกับใจการได้แล้วนะครับนั่น
มีรูปแบบสองตัว
อันนี้เป็นมีดปังตอนะครับเขาจูบแล้วครับ
เราก็หมูน้อย
ปังตอก็ใจแบบกกเอาซับกระดูกนะครับ ซับกระดูกหมูกระดูกงัวกระดูกควาย ได้หมดครับ อันนี้ก็เล่มกี่บาทครับหน่อยนี่เท้าใส่ด้ามแล้ว
ด้านหมดเลยสี่ร้อย
สี่ร้อยบาท
เขาถึงได้แนบ
เป็นเด็กแหนบมีทำครัวเนาะ
นี่ฮะ
ทำครัวลาบจีนได้ซอยจีนได้
อืม อืม เล็กแนบอย่างดีเล็กแนบครับ
ต่อไม้กับต่อตีแบบโบราณครับ นี่เป็นปังตอ
แต่ มาเนี่ยหางไม่ดูอ่ะนะไม่ดูหางแบบหางไก่
นี่เป็นล้างน้ำล้างจุ้มก็เป็นไม่ดูนะครับแค่ไม่ดู
อืม
แต่ล้างน้ำครับล้าง ในน้ำมันก็เป็นน้ำยาเป็น แช่หลายอย่างอยู่ครับไว้ชุบ มีดนะครับ เล็กมันกล้า ตีแบบนี้ก็วันก็ได้ประมาณเล่มสองเล่มสองเล่มนะครับเนาะหน่อย
ประมาณนั้น
<laughs> ผมจะได้ใจเครื่องเนาะ
เออ
บางบางช่างเนี่ยเขาใจเครื่องตีเนาะมันได้เลยใจนักเนาะ
อืม เล่มมันใกล้ๆกัน
แม่น ตีมือ อุปกรณ์ครับ ค้อนตีครับ ตีกับแผ่น นี่ครับ นี่จุบเป็นมีดปังต่อครับ อันนี้เอาไปฝนก็เรียบร้อยนะครับเนาะใส่ด้ามแล้วฝน
แล้วก็ใส่ด้าม ใส่ด้ามคือ
คมกว่านี่ ต้องฝนยำกำ นั่นแล้วครับ มาแล้วครับนี่จุบปังตอนะครับ มีดปังตอหั่นอยู่ครับ
เอาเนาะ
มีด สับกระดูก มีดปังตอ แล้วเราต้องเอาไปขืนในไฟเห็นไหมหน่อย ไปขืนให้มันจะได้จะได้อ่ะ
ถ้ามันแก่แล้วมันต้องคืนอ่ะ
อ๋อ
นี่เขาคืนเขาจูดมาเขาคืนนะกันกะ นี่มันคืนนะถ้ามันจับก็คือจับ
อืม
นี่นะ มีถ่ายทอดมันจะเอาเขาจะหู้นะเนี่ยตัวสำคัญตัวเนี้ย
นี่ มีจะจะใจได้ก็ตอนจูบแน่เนาะ เรียบร้อย นี่ ปังตอกับมีด ทำครัวนะครับ
เอาเนาะ
ครับ เดี๋ยวไปดู ด้ามมันก่อน
ด้ามไม้บงป่า
นี่ อันนี้ก็รอจุบ
นี่อันนี้รอ
รอจุบนะครับ ขั้นตอน
ด้ามไม้
ปุ่นครับ
นี่เรียกยังไม่ได้ใส่ได้หรอยังไม่ใส่คิ้วเลย
นี่จะต้องเป็นเล็กใส่ปอกนี่เหมือนกันเนาะ
อืม
ต้องต่อทาสี ครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายของ การตีมีดแล้วครับการจุบ การใส่ด้าม
โอ้น้องเอาอะไร
ครับ
โอเค
เรียบร้อยแล้วครับ
ไปนี่คนเดียวเนาะ
ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เนี่ย